สวัสดีครับ รายงานสดจากที่ดินคลอง 22 นะครับ วันนี้ผมพามาดูนะครับบรรยากาศช่วงท้ายแปลงในช่วงยามเย็น ที่นี่น่าอยู่มากนะครับ ก็บรรยากาศดีโอโซนดีนะครับ แล้วก็ไม่เปลี่ยวนะครับ เพราะมีบ้านข้างเคียงก็มีกันหลายหลังนะครับนี่เลยครับท่านใดที่ทำโคกหนองนาโมเดลที่นี่เนี่ยผมบอกกันเลยว่าเป็นพิกัดที่สามารถฝากชีวิตไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าที่นี่น่าอยู่มากครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นคลอง 22 แล้วนะครับ ก็มีน้ำเต็มตลอดทั้งปีนะครับ ก็ชาวนาที่นี่ใช้น้ำจากที่นี่ในการรดน้ำพืชผลทางการเกษตร สูบน้ำเข้านาใช้จากที่นี่หมดเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่ดินเรานะครับ เป็นที่น้ำมีถนนลาดยางขั้นนะครับ แล้วก็เป็นที่ดินของเรานะครับ อยู่ฝั่งทางด้านขวามือทางนี้ครับ ซอยนี้ก็เป็นโซนของ A กับ B นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับบรรยากาศแปลงจริง ๆ ว่าข้อดีข้อเด่นของแปลงนี้เป็นยังไงบ้างครับ ด้วยพื้นที่ขนาด1ไร่ เหมาะไหมสำหรับจะทำโคกหนองนาโมเดล ถนนทางเข้าทางออกเป็นยังไงนะครับ ผมพามาดูเลยครับ นี่เลยครับ นี่เป็นถนนทางเข้านะครับ ก็จะเป็นถนนดินอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ โครงการทั้งหมดนี้มี 234 แปลงครับ แต่ว่าในส่วนของเรามีทั้งหมดแค่เฉพาะขายเนี่ย 83 แปลง นี่คือโซน A แล้วก็โซน B ที่ดินก็จะเข้ามาทางด้านขวามือเลยนะครับ ขอบเขตถนนก็จากตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ จากธงต่อธงครับ เสาไฟฟ้ามีนะครับที่นี่นะครับก็มีเสาไฟที่ใช้ในชุมชนนะครับ แล้วก็มีประปาก็จะอยู่หน้าแปลงช่วงถนนนี้นะครับ ก็จะมีประปาอยู่แล้วครับ สามารถใช้แล้วก็ต้องบอกได้เลยว่าแปลงนี้พร้อมจริงๆนะครับ พร้อมใช้งานท่านใดที่อยากจะได้ที่ดินในการปลูกพืชผลทางการเกษตรทำบ้านโคกหนองนาโมเดลเหมาะมากแล้วที่สำคัญนะครับ น้ำคือชีวิตจริง ๆ วันนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่พักน้ำสมัยก่อนที่ทำนานะครับ จะสูบน้ำจากคลอง 22 นะครับ ผ่านใต้ถนนนะครับ ผ่านท่อมาแล้วก็มาพักน้ำที่นี่ แล้วก็ปล่อยลงร่องนะครับ ปล่อยลงร่องน้ำนี้นะครับ ไปเลยนะครับ ไปจนสุดท้ายแปลงนู่นเลยนะครับ ข้อดีนะครับ คือแปลงนี้ครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแปลงเข้าโซนในโซน B นี่นะครับข้อด้อยหน่อยหนึ่งก็คือจะมีร่องน้ำด้านหน้าครับ แต่ว่าใช้ได้นะครับ ก็สามารถปลูกบัวได้วางท่อได้เพราะเป็นในเขตของแนวถนนอยู่แล้วนะครับ อนาคตถ้าจะเข้าแปลงจะต้องวางท่อนะครับ อันนี้แจ้งไว้ชัดเจนว่าต้องวางท่อแล้วเพื่อจะเข้าไปนะครับ เพราะว่าชาวนาด้านในก็ยังใช้น้ำอยู่นะครับ อาจจะต้องวางท่อใต้ดินแล้วก็ข้ามไปนะครับ ก็เป็นพื้นที่ดินเต็มเลยนะครับ อันนี้ในส่วนของโซน B ครับก็จะเป็นร่องน้ำยาวแบบนี้ แต่ข้อดีนะครับก็คือว่าวันนี้ถ้าท่านอยากจะได้น้ำนะครับ อยากจะได้สระน้ำนะครับ ท่านสามารถขุดสระน้ำแล้วใช้น้ำจากที่นี่เข้าสระได้เลยนะครับ ก็สูบน้ำเข้ามาแล้วก็ใช้ทำสระทำโคกหนองนาโมเดลของจริงที่นี่เลยครับ มีแหล่งน้ำสามารถเข้าน้ำได้เลยครับ ในช่วงหน้าน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำได้เพื่อไม่ให้น้ำเน่าเสียที่นี่เหมาะนะครับ ปลูกบัวได้ทำศาลาริมน้ำได้ด้วยพื้นที่ขนาด1ไร่เนี่ยขุดได้แบบสบายๆเลยนะครับทำโคกหนองนาโมเดลสุดยอดระยะทางก็จากกรุงเทพมาที่นี่ก็ไม่ไกลชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้ว ผมพาไปดูในส่วนของโซน A ครับนี่โซน A นะครับโซน A ก็จะเป็นพื้นที่เต็มนะครับเห็นไหมครับนี่คือโซน A นะครับเป็นพื้นที่ของธง โซน A นะครับก็ข้อดีนะครับสามารถใช้พื้นที่ได้เต็มนะครับเพราะพื้นที่พร้อมใช้ลงจากถนนมานิดเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาเนี่ยไฟฟ้าเข้ามาประมาณสักแค่ 30 เมตรก็ถึงแปลงแล้วนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับแต่ว่าข้อด้อยก็คือท้ายแปลงไม่มีน้ำ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับอันนี้ลูกค้าต้องเลือกเองนะครับว่าชอบแบบไหนใช้พื้นที่ได้เต็ม400 ตารางวาพื้นที่ขนาด1ไร่เนี่ยเราใช้ได้เต็มพื้นที่เลยนะครับเห็นไหมครับถ้าท่านใดที่ชอบทำบ้านแนวสวนเกษตรโคกหนองนาที่นี่ถือว่าเหมาะมากๆนะครับแล้วก็เดินทางไม่ไกลจากองครักษ์มาถึงที่นี่ 12 กิโลห่างไม่ไกลจากวัดปากคลองพระอาจารย์นะครับก็ใกล้สะดวกสบายไปเช้าเย็นกลับได้และที่สำคัญนะครับท่านใดที่ทำชอบปลูกบ้านแนวสวนเกษตรไม่เปลี่ยวเพราะที่นี่ปลอดภัยมากๆนะครับคนแถวนี้ก็อัธยาศัยดีถัดไปหน่อยตรงนี้นะครับห่างจากนี้ไปประมาณสัก500 เมตรเนี่ยก็เป็นที่นาสวนพระองค์นะครับ ก็มีร้อยปีกิติยากรตรงนี้นะครับก็ไม่ไกลที่แปลงนี้ถือว่าเป็นที่ที่เป็นพื้นที่สีเขียวเหมาะสำหรับทำการเกษตรอย่างยิ่งโอโซนดีสบายใจได้ครับว่าอนาคตไม่มีโรงงานมาตั้งใกล้ๆที่นี่แน่นอนนะครับที่ดินก็เป็นแบบนี้นะครับนี่เข้าไปเลยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับต้องบอกกันเลยว่าโปรโมชั่นพิเศษจริงๆเราเปิดให้ลูกค้าจองในวันที่ 3 เมษายนพร้อมกันนะครับตอน 8 โมงเช้าท่านใดที่อยากได้ที่ดินแนวสวนเกษตรพื้นที่ขนาด1ไร่ไม่ไกลกรุงเทพราคาก็ถูกแสนถูกครับตารางวาละ 1,500 บาท ซึ่งไม่เคยมีใน ของเราเลยนะครับวันนี้ครับ 1,500 บาทท่านมีเงินเพียงแค่ 50,000 เป็นเจ้าของที่ดินขนาด1ไร่ได้สบายๆเลยครับสดได้ผ่อนได้โทรหาเอกได้นะครับ 088-145-1155 ครับโทรมาเลยครับสวัสดีครับรีบด่วนนะครับช้าอดหมดนะครับ